โอเคครับแล้วก็จะสังเกตว่าน้ำส้มควันไม้เขาจะไหลลงมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับต้อง3ขอการเกษตร Channel นะครับ กับเวลา ค่ำๆแบบนี้นะครับเราอยู่ที่เตาเผาถ่านนะครับ ก็ วันนี้ก็มาเผาถ่านนะครับหลังจากที่เราเจอกับมรสุม ฝนนะครับเจอพายุฝนเข้าก็ทำให้เตาเสียหาย ไป จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ทำให้การผลิตน้ำส้มควันไม้ ชะงักไปนะครับ ก็หลังจากที่ฝนออกไปแล้วนะครับไม่มีฝนลงแล้วเราก็กลับมาเผาใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามเร่ง การผลิตเพื่อให้ทันกับออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่ ลงจองน้ำส้มควันไม้ไว้นะครับ ก็ ต้องขออภัยมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งการผลิตให้ อย่างเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ทันใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเผากันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูคร่าวๆครับผม นี่ครับและนี่คือการ test หน้าเตานะครับ นี่คือการ เช็คว่า อากาศเข้าไปเผาไหม้ข้างในสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ โดยเราจะเช็คด้วยการ หาอะไรมาก็ได้ครับที่ทำให้เกิดควันนะครับ แล้วเราก็จะดูว่าควันเขาจะดูดเข้าไปเผาไหม้ข้างในนะครับ เพราะว่าการเผาไหม้ทุกอย่างต้องอาศัยออกซิเจนนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าควันเขาจะดูดเข้าไปเลยนะครับ จะดูดแรงนะครับ ถ้าเราเช็คแล้วนะครับ ไม่มีการดูดควัน ไม่มีการดูดอากาศเข้าไปนะครับ ก็อาจจะทำให้การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่อันนี้เราเช็คแล้ว อากาศดูดเข้าปกติครับ ถือว่าการเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ โอเค ครับ และนี่ก็มาถึงขั้นตอนการ ใช้ผ้าชุบน้ำ พันข้อต่อระหว่าง ไม้ไผ่ท่อไม้ไผ่ กับท่อใยหินนะครับเพื่อเป็นการเราจะไม่ให้ควันเขารั่วออกมากนะครับ เพื่อควันเขาจะได้ขึ้นไปควบแน่น ที่ไม้ไผ่ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ จะใช้เป็นผ้าอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าเป็นผ้าที่ยืดได้จะดีกว่านะครับ มันจะยืดหยุ่นได้ถ้าเป็นผ้ายืนเนี่ย มันก็จะยืดหยุ่นยากหน่อย นะครับให้ตัวไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นผ้ายืดก็ มันจะง่ายต่อการรัดนะครับ เนี่ยแล้วก็ชุบน้ำให้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พันเข้าไป รั่วนิดหน่อยไม่เป็นไรครับควันออกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะหนึ่งเราจะได้สังเกตได้ด้วยนะครับว่าอากาศเราเข้ามากหรือเข้าน้อยนะครับ โอเคครับและเราก็มาถึงช่วงสำคัญนะครับก็คือการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ เราปิดท่อทุกอย่างเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีน้ำไหลลงนะครับ เดี๋ยวเราซูมมาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่คือน้ำเขาจะไหลลงแล้วนะครับน้ำส้มจะไหลลงแล้ว นะครับ โอเคครับแล้วก็จะสังเกตว่าน้ำส้มควันไม้เขาจะไหลลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็การเก็บน้ำส้มควันไม้ของ3 ขอการเกษตรแล้วนะครับเราก็จะมีขั้นตอนการกรองตั้งแต่ แรกนะครับคือกรองที่เตาก่อนนะครับแต่ส่วนเราจะใส่ขวดอีกทีหนึ่งก็คือเราจะนำไปที่บ้านแล้วก็กรองอีกทีหนึ่งนะครับ ด้วยผ่านกระบวนการกรองนะครับ ก่อนจะบรรจุใส่ขวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปล่องนู้นนะครับว่า ทางนู้นไหลเป็นยังไงบ้างวิธีการเก็บน้ำส้มควันไม้ของเราก็จะ ประมาณนี้นะครับเราถ่ายให้ดูคร่าวๆเนาะเพราะว่า เราจะเจาะลึกมันเวลามันไม่พอนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดครับแล้วนะครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับว่า เราเก็บน้ำส้มควันไม้กันยังไงนะครับและมีขั้นตอนการเก็บยังไงนะครับแบบคร่าวๆนะครับส่วนจะเจาะลึกเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับอีก EP หนึ่งนะครับเป็นอันคืออาจจะเป็นการเจาะลึกเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็จะ มาบอกวิธีคร่าวๆในการเผาถ่านนะครับการเก็บน้ำส้มควันไม้ แค่ประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนวันหลังเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะครับว่า เวลาเราเผา3เตาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อเราจะเร่งการผลิตให้กับลูกค้านะครับ โอเคก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่อุดหนุนน้ำส้มควันไม้3ขอการเกษตรของเรามานะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนวันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ